สบตาผี พ่อกับแม่ไปค้างคืนที่บ้านยาย ฉันเลยชวนเคนตะมานอนเป็นเพื่อน ถ้านอนคนเดียวอย่าวางหมอนไว้สองใบเชียวนะ ฮะ หล่อนเดี๋ยวนั้นจะมานอนด้วยน่ะสิ อย่าอย่าเล่าเรื่องอะไรแบบนั้นสิ อืม สงสัยดื่มน้ำเยอะเกินไป อืม ว้างปะไปผีนี่นาเคนตะไปไหนเนี่ย เจ้านี่มองเห็นฉันด้วยเหรอ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือการตื่นมาสบตากับผีน่ะ ผีจะฆ่าทุกคนที่มองเห็นมัน ไอ้คงต้องจัดการแน่ อืม แชบแชบแชบ หลับทั้งทั้งที่ลืมตาเลยนี่ รีบไปสักทีสิเจ้าผีฉันแสบตา